โอเคล่ะครับ มาดูในเคสนี้ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเครื่องมือใน stream โดน เครื่องมือถูกจำกัดการสร้างรายได้เนี่ยนะครับ อย่างเช่นเนี้ยดังรูปนะครับ ใน stream นะครับเนี่ยจุดที่1เนี่ยผมบอกว่าคือละเมิดนโยบายการสร้างรายได้ เห็นรูปเหรียญไหมครับ เห็นรูปเหรียญไหมครับ แต่ละเคสแต่ละคนเนี่ยลองเช็คว่าเราผิดอะไร มันจะขึ้นคนละอย่างกัน บางคนก็ขึ้นสถานะ ผิดมาตรฐานชุมชน บางคนก็บอกว่าเนื้อหามันน้อย มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ คือใน stream นะครับ ใน Reels ก็เหมือนกัน แต่ในเคสนี้ คือยกตัวอย่างนะครับ เป็น คลิปนะครับศึกษาว่านะครับเกิดจากอะไร เพื่อนๆหลายๆคนยังไม่รู้นะครับ อันนี้แหละคือดูดีๆคือจุดที่1คือละเมิดคือละเมิดนโยบายการสร้างรายได้ ถามว่าแก้หายไหมหายนะครับ คือเคสนี้แหละ คือเอาง่ายคือมองไปที่คลิปวิดีโอที่ทำเหรียญให้เรา มันได้แจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นตัวเหรียญ นั่นแหละครับ คือบางคนรู้ว่าผิด รู้จริงๆนะว่าผิด ว่าเป็นคลิปคนอื่นเอามาสร้าง เอามาลงแล้วปุ๊บเนี่ย คือเอาผมยกตัวอย่างจริงๆนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยคือคลิปที่แจ้งเตือนบอกว่าละเมิดนโยบายการสร้างรายได้นะครับ คือเขาไปเอาคลิปคนอื่นมาลง คลิปนั้นนะครับอาจจะ ดัง อาจจะดังมียอดวิวสูงๆเนี่ยอย่างเช่นคือ กีฬา มวยนะครับรถแข่งรถต่างๆเนี่ยนะครับ คือเราใส่เพลงใส่ดนตรีเนี่ยปุ๊บมันสร้างเงินให้เราไง หรือฟุตบอลเนี่ยประมาณนี้กีฬาต่างๆเนี่ยที่เราเอามาตัด เราเอามาก๊อปปี้เราเอามาทำเนี่ยนะครับเอามาใส่เพลงหรือพากย์เสียงนะครับหรือใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเอาง่ายๆคือมันไม่ใช่คลิปของเราพอเราไปเอาดูดเข้ามาหรือคัดลอกหรือว่าดาวน์โหลดมาเนี่ยคือเราเอามาเติมเต็มเอามาเติมแต่ง ให้มันสวยหรูให้มันน่าดู ทั้งที่คุณหารู้ไหมว่าคลิปนั้นคือเจ้าของเพจหรือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเปิดสร้างรายได้ได้เหมือนกันเขาทำเหรียญได้เหมือนกันแต่ทีนี้คือพอเราเอาคลิปเขามาเรามา ตัดตกแต่งใหม่อย่างเงี้ยใส่นู่นนี่นั่นนะครับพอเราลงไปนี่ปุ๊บ1 ถึง 28 วันนี้บางครั้งคืออาจจะไม่ตรวจเจอบางครั้งเขาเอาตรวจเจอนะครับแต่ทุกวันที่28เขาต้องตรวจเจอคุณแน่นอนนะครับโอเคละนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง คือคลิปนี้คือผิดเพราะอะไรครับคือเขาลงกีฬา เขาลงกีฬาเขาทำยอดวิวได้สูงมากเหรียญได้สูงมาก เขาทำได้เยอะนะครับเยอะมากผมบอกไม่ได้และทีนี้คือพอวันที่28ตกทุกเดือนเนี่ยเขาไม่ตรวจเจอหรอกพี่งั้นพอวันที่28ไม่ตรวจเจอพอเขาตัดแล้วคือวันที่29 30เนี่ยเจอเลย ทำยังไง ครับพี่นะครับทำยังไงครับอาจารย์ช่วยบอกผมหน่อย นะครับ คลิปนั้นคือเขาลงทั้งมวยเขาลงทั้งกีฬาด้วยมันไม่ใช่ของเราอะแต่ AI ยังไม่ได้ตรวจเจอไง คือเขาอาจจะทำผ่านในกรณีที่เป็นคลิปที่เราถ่ายเองทำเองพอมันผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ย หนึ่งละคนเราคืออยากได้อะไรที่มันได้เร็วๆอะ พอได้เร็วคือทำผิดเราไม่รู้ไงนะครับเนี่ยคือเจออย่างเงี้ย นะครับคือเขาไม่ลบคลิปเพราะว่าอะไรครับ คือเขายังไม่รู้ว่าถ้าลบคลิป ที่ทำเหรียญให้เราเนี่ยคือมันจะหายหมดเลยนะ บางคนประมวลผลและ รอจะให้เขาตัดยอดถอนให้เราเบิกให้เราโอนให้เราอย่างเงี้ย แต่ตื่นขึ้นมาบัญชีถูกจำกัดเป็นคลิปนี้ นะครับถ้าเราลบคลิปแล้วนะครับเหรียญมันก็จะหายเราก็จะไม่ได้เหรียญเลยนะ อันนี้แหละคือเป็นกรณีศึกษาเลยนะครับเพื่อนๆคือละเมิดนโยบายการสร้างรายได้จริงๆละคือตัวใหญ่เลยละคือละเมิดการสร้างรายได้จากเนื้อหา ตัวนี้เป็นข้อ3นโยบายของ Facebook เลยว่าเป็นเนื้อหาเราไหมเป็นเนื้อหาเป็นต้นฉบับเราไหมนะครับเป็นเนื้อหาที่จริงไหมแชร์ออกไปคนอื่นรับรู้เนี่ยคือไม่ผิด นะครับแต่อันนี้คือผิดนโยบายเลยนะครับอันนี้แหละคือของใครมีไหมแบบเนี้ย นะครับคือเราต้องไปลบคลิปคือเคสนี้เป็นลบทั้งหมดเลย พอลบเสร็จปุ๊บมันก็จะหายหมดเลยนะไม่ใช่ว่าหายนะเหรียญหายนะครับแต่ถามว่ากลับมาสร้างรายได้ได้ไหมได้ แต่มันต้องใช้เวลา นะครับใช้เวลานานนะเพราะว่าอะไรครับเราต้องลบคลิปทั้งหมดแต่ผู้ติดตามยังอยู่แน่นอนลบคลิปแล้วก็อาจจะทำเรื่องใหม่ พอทำเรื่องใหม่เนี่ยปุ๊บถามว่า อย่างน้อยละโอเคละ Facebook คุณต้องโดนปิดกั้นนะ ปิดกั้นก่อนสักพักหนึ่งว่าไม่รู้เราจะทำเรื่องอะไรเริ่มต้น นะครับเพราะเราลบออกหมดออกมาเลยแต่บางคนเสียดายหาวิธีแก้ไข ถ้าคุณไม่ลบคลิปที่ผิดยังไงคุณก็เบิกแล้วก็ถอนแล้วโอน มากลับมาเป็นสีเขียวไม่ได้คุณจะลงคลิปเป็นร้อยก็ตาม นะครับถ้าคุณไม่ลบที่สิ่งที่ผิดออกสุดท้ายคุณก็นะครับไม่ได้เขียวกลับมาสร้างรายได้ได้ปกติเหรียญคุณก็ต้อง อยู่อย่างนั้นนี่แหละครับคือผมไม่อยากให้เสียเวลาเพื่อนๆบางสิ่งบางอย่างมันทำได้แต่บางสิ่งบางอย่างมันทำไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับระบบทุกสิ้นเดือนนะครับวันที่1ใช่คุณลงมันไม่ผิด เขายังไม่ตรวจเจอนะครับบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ตรวจเจอเพราะเขาสุ่มหรือเขาตรวจ ทั่ว โลกทุกคลิปอย่างเช่นไหมอย่างเช่นผมลงคลิปเนี่ยคือเวลาเขาประมวลผลเนี่ยเขาจะให้เราลงไงคือบางคนประมวลผลเนี่ยตรวจสอบนานนะหมายถึงว่าเราลงคลิปเนี่ย มาแล้วแต่นาทีใช่ไหมนะถ้านาทีเยอะก็จะประมวลผล คือของผมเนี่ยคือเรื่องแรกมันจะนานแต่ทุกวันนี้คือลงปุ๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลงเลยคือเขาประมวลเสร็จเพราะว่าอะไรครับคือ AI เขาจะรู้แล้วว่าเราลงเราทำเองคลิปเองเราทำเองเนี่ย นะครับมันจะเป็นของเรา แต่พอเรามา ไปเอาคนอื่นมานี่ มันก็จะเริ่มแบบนานๆหน่อยตรวจสอบนานหน่อยประมาณนี้ แต่พอเราลงได้ใช่ไหมพอเราลงคลิปไปแล้วเผยแพร่แล้ว เอ้ยก็ยังไม่ติดนี่นะครับไม่เป็นไรแต่ทุกวันที่28แน่นอนละคุณต้องเจอฉะนั้นแล้วต้องตรวจเช็คดูดีๆนะครับไปแก้ไขให้ถูกวิธีแก้ไขคือลบคลิป ถ้าสมมติว่าทั้งเพจเลย เอาคลิปคนอื่นมาลงและทำเหรียญได้แต่คุณก็ต้องผิดรู้ว่าผิดนะแต่เขาไม่ได้ บอกว่าคลิปไหนผิดแต่พอลบเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ส่งตรวจสอบเหมือนเดิม นะครับส่งตรวจสอบนั่นแหละลองดูจริงๆมันได้แต่ถ้าเอาคลิปคนอื่นมาทำเนี่ยมันเสียเวลาเพื่อนๆอันนี้คลิปที่ทำเหรียญนะครับลองดูวิธีแก้ไขคือลบคลิปเสร็จนะครับก็ไลฟ์สดปกติ นะครับก็ลองเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตัวเองดูแล้วก็ ลงคลิป ปกติเช้าเที่ยงเย็นลงรูปเรานะครับแล้วก็ขยันทักทายเพื่อนๆไลฟ์สดเป็นสิ่งที่ดีนะครับลงคลิปอัดคลิปที่เป็นต้นฉบับเราให้มากที่สุด ลงคลิปต้นฉบับเราให้มากที่สุด นะครับประมาณ 7-8 วัน 9 วันประมาณครึ่งเดือนน่ะประมาณตีไปเลยนะครับบางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลานะครับเพื่อนๆ